ศูนย์เรียนรู้สมุนไพรไทย หมอพื้นบ้าน หมอพร วัดคีรีวงศ์ อำเภอหลังสวน จังหวัดชุมพร นำเสนอสาระดีๆ เกี่ยวกับสมุนไพรไทย ในการดูแลสุขภาพ เพื่อให้เป็นประโยชน์ต่อตัวท่าน และบุคคลในครอบครัวของท่าน วันนี้ขอนำเสนอ หัวปลีกล้วย ที่มีประโยชน์และมีสรรพคุณทางยาอยู่มากมาย อาทิเช่น หัวปลีกล้วยมีธาตุเหล็ก สามารถแก้ภาวะโลหิตจางได้ บำรุงเลือดได้ ทำให้เลือดไหลเวียนดี และหัวปลีกล้วยมีแคลเซียม บำรุงฟันให้แข็งแรงได้ ทำให้ฟันขาวสะอาด และแก้ท้องอืดท้องเฟ้อ และที่สำคัญ หัวปลีกล้วย ได้นำมาใช้เป็นยาสมุนไพร ที่สามารถลดน้ำตาลในเลือดได้ในผู้ป่วยเบาหวาน ในการนำหัวปลีกล้วยมาใช้นั้น ก็ให้ท่านนำหัวปลีกล้วยมาย่างไฟ โดยย่างที่เตาถ่าน ย่างให้สุก แล้วหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วนำมาต้มกับน้ำ 3 ลิตร ต้มให้เดือด แล้วกรองเอาแต่น้ำ ส่วนที่เหลือเป็นกากสมุนไพรหัวปลีกล้วยนั้นก็ให้เททิ้งที่โคนต้นไม้ วิธีการดื่ม ให้ดื่มวันละ 2 เวลา ดื่มก่อนอาหารเช้า ครั้งละ 60 ซีซี และดื่มก่อนอาหารเย็น 60 ซีซี น้ำต้มยาสมุนไพรหัวปลีกล้วยที่เหลือ ก็ให้อุ่นวันละ 1 ครั้ง ข้อแนะนำ ข้อห้าม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 12 ปี สตรีมีครรภ์ ผู้ป่วยโรคไต ผู้ป่วยโรคหัวใจ ไม่ควรรับประทาน วันนี้ศูนย์เรียนรู้สมุนไพรไทยหมอพื้นบ้านหมอพร วัดคีรีวงศ์ อำเภอหลังสวน จังหวัดชุมพร ก็ได้นำเสนอสาระดีๆ ที่มีประโยชน์ต่อตัวท่าน ก็หวังว่าท่านจะได้รับประโยชน์และนำไปใช้อย่างถูกต้องต่อไป สำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ แล้วค่อยพบกันใหม่ในการนำเสนอครั้งต่อไป